สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมจิกแข้งทองครับคือว่าตอนนี้นะครับแข้งทองนี่พักอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยมาหาอะไรทำเล่นๆชื่อช่วงแล้วกันครับเป็นช่วงแข้งทองขอตอบแทนอ๋อเพราะว่าตอนนี้ครับแหมผมนี่หงุดหงิดเหลือเกินเพราะว่าพ่องยีของผมเนี่ยนะครับโอ้โหโดนด่าสารพัดนะครับว่าไปกลั่นแกล้งทีม buriram ยูไนเต็ดนะครับทั้งเลื่อนวันเตะไม่ได้ไม่ให้เลื่อนทั้งเอากรรมการอุซเบกิสถานมาเป่า ทั้งที่รู้ว่าเดี๋ยวคู่แข่งก็ต้องเป็นชาติอุซเบย์ด้วยกันนะเอออ่ะตรงนี้ผมขอตอบแทนเลยเพราะว่าต้องรีบตอบครับคนไทยไม่ดูอะไรมากกว่าประมาณ สองสาม นาทีนะเพราะว่ามันน่าเบื่อเออ อ่ะ ตรงนี้ขอตอบแทนเลยเพราะว่าถ้าสื่อที่ อยู่กับฝั่งพ่องยีของผมเนี่ยนะครับ ก็คงคนทั่วไปนี่เขาไม่ค่อยเชื่อถือกันแล้วล่ะอ่านไปแล้วขำกันไป ขอตอบแทนเลยว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ เป็นเพราะว่า ต้องการให้ buriram ยูไนเต็ดแข็งแกร่งมากขึ้นครับจึงสร้างสถานการณ์นะครับสอเสียเสพอ่ะจึงสร้างสถานการณ์นะครับขึ้นมาบีบคั้นทุกอย่างครับทั้งที่ให้เตะทียิบเหลือเกินสามวันสองนัดห้าวันสองนัดอะไรนี่ แล้วก็เอากรรมการอุซเบย์ซึ่งเป็นชาติเดียวคู่แข่งในนัดต่อไป มาเป่านั่นแหละครับทุกอย่างจะเคี่ยวกรำนะครับให้นักฟุตบอลและทีม buriram ยูไนเต็ดแข็งแกร่งขึ้น ถ้าหากว่าทีม buriram ยูไนเต็ดฝ่าเข้าไปได้ถึงรอบแปดทีมสุดท้ายหรือรอบลึกกว่านั้นนะครับแน่นอนครับ นี่คือผลงานการบริหารของวรวี ฟันธง จะไปเรียนแบบเขาทำไมล่ะอืมสวัสดีครับ